มาเจอป๋าป้อมครับ กระดานที่สอง อี พี สองครับ มาดูครับว่าจะเดินแก้ยังไงครับ
ไป
เราต้องเปลี่ยนแผนแล้ว
เปลี่ยนแผนแล้วกินก่อนเลยขั้นแรกไป
ไป
อืม
ไป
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 ต้องปีนต้นมะพร้าวเลยแล้วเฮียว่า
รอดมานะ
โทรโทรเอิ้นบอกพวกอยู่ข้างล่าง
ไป
อันนี้สูงนี่เปรียบเนาะอ่านออก แล้วก็โทรลงมาบอหนึ่งบอสองเดือนสามเดือน
มีทางเดินเดินเข้าไป ไม่กินกันเลยเนี่ยเหรอ
นี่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 
ไหนอ่ะไหนไหนไหน
ไม่กินกันเลยเลยเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
ไปเชื่อพี่ง่อนพาแพ้อีกแล้ว
เออกินเลย
ไม่ให้เข้าอ่ะ
ไส้ศึกนั่นนะพี่ง่อนไส้ศึกนะป๋าผมส่งไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
จะหลอกกินถามเราไม่ได้ มาจ้างเราอีกแล้วเนี่ยเราก็ไปจ้างเขาทางนี้
เราไปนี่
ใช่ ไปจ้าง
นี่
ไปจ้างเราอีกแล้ว ไม่ทันเขาตอนนี้เราหมากเราแตกตอนนี้
ไงสุดหล่อสักกระดานไหม
ไม่ทันไม่ทัน
เล่นเป็นไหม
มาทีนี้
หมากเราแตก
ไงเข้าฮอตแล้วกันนะป๋า
เขาจ้างแล้วไงเขาจ้างเรา
จ้างครับ ผมนี่
เราก็ต่อเลย
รับจ้างรับจ้างรับจ้าง
ชอบ
เนี่ย
เออไป
จ้างเหรอชอบจ้างเหรอ
ไปไป
รับจ้างเหรอ
ไปเชื่อพี่ง่อนอีกแล้วไปเชื่อพี่ง่อนอีก
กินไปอีก ไป
ยิงไปเลยเรารีบเข้างั้นไม่ทัน
แล้ว เอ๊ะเข้าฮอตไม่ว่า ไป
ไป
งั้นเราไม่ได้เข้า
เราเข้าไปได้ก็บังคับกลางเนี่ย
จับค้างไว้
เราก็ไปจ่อไว้ตัวนึง
จอไปก่อน
ใช่แล้วก็เดินไปตัวไปอุดข้างเข้าข้างหลัง
นี่ นี่ไม่ให้อุดงั้นอ่ะไม่ไม่ให้อุดไม่ให้อุด
มองไม่ให้เราอุดอีก
ไปหาร้านหมูเหรอ
ไม่กูเถอะ
ยังไม่เข้า
เข้าไปเลย
เข้าเลย
ใจคอโหดร้ายเห็นของกินแล้วดิ
สอง
จังหวะนี้เรากินสามได้นะครับเพื่อนๆ เวลาเล่นดูให้ดีๆตอนเล่นนี่ผมไม่เห็นครับ
โอ้ย
มาเห็นตอนทำคลิปนะครับ
สองสองสองหมากหมากเท่าไหร่เนี่ย
เราเขาตายเหมือนกันนะ
หมากห้าสี่อ้า
ดูสิ
ไอ้
เอานี่มาเออเรา
ไอ้เอา
ไม่เป็นไรกินเรากินสองกลับนู้นไม่ไม่ถึงอีก ได้ได้เอากินนี่พอเรากิน
กินเหรอ
กินให้เขากินเราก็กิน
ไปเชื่อพี่ง่อนพี่ง่อนไส้สึกผมไง
ไปกักเลย
มากลับมาสูสีเลยครับทีนี้ ความสนุกกำลังจะเกิดครับ
สามเท่าตัวเรา
ต่อไปนี้ครับผม
เอ้าทำไมเหลือเท่ากันอ่ะ
ก็โดนกินขาตัวไงโดนกินฮอตไง
อ้าวโธ่
เอาเหรอ
ก็โดนกินฮอตไง
เอ้าทำไมเหลือเท่ากันล่ะ
ก็กินฟรีตัวนึงตอนแรก
อยู่อยู่ดีเหลือเท่ากันเลย
ก็จ้างผมตัวไง
เหรอไป
เออ
เออใช่ เอาไป
เอาแล้วชิบหายแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว งานงานกันพ่อใคร
ยิงเข้าไปเลยตรงเข้าไปเลยเราปล่อยเข้าไปเลย ไปเลยเข้าไปเลยเชื่อผมเขาไม่ทันเราหรอก
ไปเชื่อพี่ง่อนนะ พี่ง่อนไส้ศึกผมนะไป
ไป
เออเขาไม่ทันเราเชื่อดิ
ไอ้ เหมือแล้วนี่เราถาม
พี่ง่อนพี่
ไป
แล้วนี่
ง่อนไส้ศึกผมนะ
ตายพระเจ้าจอร์จ
เราไม่ยอม
มาดูครับ
พระเจ้าจอด
ต่อให้ถูกตัวด้วยมา
ใครจะเดินเนี้ยบกว่ากันครับปลายกระดาน
พระเจ้าจอดยอดมาก ไป
กิน
เดินมาทำไมอยู่ในป่าช้านู่นน่ะ
ไปกิน
เรา
กินสอง
เออ
อุดอุดอุด
หนี
อุด
หนี
ไปตัว
ไป
หนี
หนี
กิน ไป
ไปตรง เราจะได้เข้าสองตัวก่อน
ไป
หนีก่อน
จะเข้าฮอตสองตัวไปเลยเหรอพี่ซีงอนจะเกินไปแล้วพี่
ไม่ทันแล้วตอนเนี้ยเราเข้าไปก่อนตรงนั้น
เออ
ไปโจไว้ก่อน
อ่าน
ไป
เออ
แล้วก็ดึงไปดึงมาอยู่เนี่ย
บังเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นเดินเดินตาเป็ดเข้าเมื่อนั้นเมื่อไหร่เข้าเราเข้าอ่ะ
เอาหักดิ
เอาไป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 
หักดิ
ตัวนี้เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้ไปเราไปมั่งเออ
ไป
เอาไป
เอาไป
เอางานจะเข้าแล้วนะทีเนี้ย
ไปอุดตัวเองนี่ก็
งานจะเข้าแล้วนะทีเนี้ยนะ
นี่แหละครับคือจังหวะสำคัญนะครับ ที่เรา
เข้าตัวนู้นก่อน
จะได้เปรียบสุดๆครับจังหวะ
กินตัวนี้
เยี่ยม
ป๋าเข้ากินครับ
นี่เนี่ย
เรากดตัวนี้ครับ
ไล่คนละตัว
เราได้กินหมากสูงเขาออกหนึ่งหมากนะครับ แล้วก็หมากเราอยู่
เออ
อะไรโอ๊ยไม่ได้
สูงนะครับ
ไม่ได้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 
ดักไม่ได้ดักตาย
โอกาสที่จะชนะสูง
เดินเข้าฮอตใหม่เหมือนกันแหละ
เออ
การให้ดี
ต่างคนต่างเข้าฮอต
โอ้ยอย่าไปบังตัวเองนี่เราเราต้องเข้ากับตัวฮอต
ถอนหายใจด้วยไป
เอาหมากไปก่อน
ไปไม่ได้แล้วหมาก
หมากไป
เข้าฮอตนะป๋า
เขา เขาก็ต่อเราเลยเราเก็บเพิ่ม
เขาจะต่อเรา
เกือบใช่
อะไรเหลือตัวเดียวเหรอ
ก็จะต่อเราแล้วเนี่ย
เอาสอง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 
อ๋อเขาจะต่อเรา
ก็ต่ออยู่แล้ว
ไม่ทันไปก่อน
เดี๋ยว
ไม่ทัน
ผมหาเหลี่ยม
อย่าปีนเสาเด้ออย่าปีนเสา
ไม่ทัน
อย่าปีนราคาซองเด้อ
ป๋าก็ยอมแพ้ครับกระดานนี้เป็นของเราครับเจอกัน อี พี หน้าครับหมากฮอตสนุกๆครับผม